สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของคอร์สอนาล็อก วันนี้ก็จะมาพูดในประเด็นของ knob ปรับความถี่นะครับ มันจะเป็น สอง ตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ใช้คอร์สอนาล็อกนะครับ ก็จะรู้จักกันดีก็จะเห็นก็จะได้ปรับ สอง ปุ่มนี้นะครับสำหรับปุ่ม สอง ตัวนี้มันทำงานยังไง วันนี้ก็มาดูกันนะครับสำหรับคอร์สอนาล็อกโดยส่วนมากจะเห็นอยู่ สอง รุ่นหลักๆนะครับ จะเป็นรุ่น สอง ทางแล้วก็รุ่น สาม ทาง ซึ่งในตัวอย่างนี้จะเป็นรุ่น สาม ทางออกมาให้ดูนะครับ ก็คอร์สสามทางนี้จะตัดแบ่งความถี่ออกมา สาม ช่วงหรือ สาม ย่านนะครับ ก็จะมีช่วงในย่านของความถี่ต่ำความถี่กลางแล้วก็ความถี่แหลมนะครับ ก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยถูกตัดแบ่งโดย knob สองตัวนี้นะครับ โอเค ก่อนที่จะมาดูตัวคอร์สก็มาดูเส้นกราฟกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟการทำงานของคอร์สอนาล็อก ก็อันนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ย่านแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีย่าน low ย่านต่ำย่าน mid ย่านกลาง ย่าน high ย่านสูง อันนี้ถูกแบ่งแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ knob สองตัวนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เห็นจุดตัดนี้ไหมครับ อันนี้ก็คือจุดตัดของความถี่นะครับ knob ตัวแรกที่อยู่ซ้ายมือตัวนี้นะครับ ก็จะตัดความถี่ตรงนี้ ตัดความถี่ระหว่างย่าน low กับย่าน mid นี่นะครับจัดตัดตรงนี้ knob ตัวตัวนี้นะครับ ถัดมานี้จะตัดแบ่งความถี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เเวลาปรับแล้วมันจะเป็นยังไง ก็คือ knob สองตัวนี้นะครับ จะเป็นการเลื่อนเลื่อนจุดตัดคอร์สนะครับ นี่นะครับ เราปรับหมุนซ้ายหมุนหมุนขวาแบบนี้ จะเป็นการเลื่อนจุดตัดนี่นะครับ เลื่อนไปทางไหนก็จะเลื่อนไปซ้ายขวา จุดตัดตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเลื่อนได้ ถ้าเราหมุนมาทางซ้ายนะครับ หมุนลงมาอย่างเงี้ยไอจุดตัดตรงนี้มันมันจะเลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ย่าน low ย่านความถี่ low เนี่ยมันแคบลง แล้วทำให้ย่านความถี่กลาง หรือ mid เนี่ยมันกว้างขึ้นทำให้ bandwidth มันกว้างนะครับ ก็มันจะทำให้ย่านความถี่ low นี่มันออกไปแค่ย่านแคบๆ ถ้าเราปรับลงมาต่ำแบบนี้นะครับ แต่มันจะทำให้ย่านความถี่ กลางเนี่ยมันออกไปได้กว้าง มันก็จะกินความถี่ลงมา ลงมาได้กว้างนะครับ มันก็จะทำการปล่อย เอ่อความถี่ของกลางออกไปเยอะ มันก็จะมี mid low ติดออกไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเราหมุนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หมุนมา จุดตัดตรงนี้มันจะเลื่อนมาทางขวามือ มันจะเลื่อนขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้ย่านความถี่ low หรือ ความถี่ต่ำเนี่ยมันกว้างขึ้น bandwidth มันกว้าง มันก็จะมากว้างครับ มันก็จะทำให้ย่าน mid low มันจะ คือถ้าเป็นในช่วงนี้มันก็จะเป็น mid low ก็คือย่านความถี่เสียงก็จะถูกแบ่งออกเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะ แบ่งออกมาเป็นสามทาง ให้ดูตามคอร์สอนาล็อกนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะปรับเลื่อน จุดตัดนะครับ จุดตัดตรงนี้ ส่วน knob ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นจุดตัดตรงนี้ระหว่าง ย่านความถี่กลางกับย่านความถี่สูง ถ้าเราหมุนมาทางซ้ายหมุนลงเนี้ยนะครับ ไอ จุดตัดตรงนี้มันจะเลื่อนลงมานะครับ ลงมา ย่านความถี่ high มันก็จะออกกว้างขึ้น ที่ย่านความถี่กลางก็จะก็จะแคบลง ก็คือเหมือนกับเราเออบีบลงมาอย่างเงี้ย บีบลงมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราหมุนขึ้นนะครับ หมุนขึ้นไปแบบนี้ ย่านความถี่ตรงเนี้ย จุดตัดตรงเนี้ย มันก็จะกว้าง มันก็จะถูก ยืดออกไปนะครับ ยืดออกไป ทำให้ย่านความถี่กลางเนี่ยมันออกไป ได้กว้างขึ้น แต่ความถี่สูงหรือไฮมันก็จะแคบลงนะครับ ในย่านนี้ นี่นะครับ มันก็จะทำการปรับเลื่อนจุดตัดเนี่ย แค่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแบบนี้นะครับ มันก็จะต่อกันไปต่อกันไปตลอด นี่นะครับ คือหน้าที่ของสองตัวนี้ สองตัวนี้มันจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับ นี่ก็จะให้ดูภาพใกล้ๆนะครับ มาดู knob ตัวแรก ตัวนี้จะเป็นการเลื่อนจุดตัด ระหว่างย่านความถี่ low กับย่านความถี่ mid นะครับ อันนี้ที่เราเห็นตัวเลขอยู่รอบๆนี้จะเป็นตัวเลข เอ่อค่าความถี่ การเราหมุนไปนี่ มันก็แปลว่า ก็คือเราจะตัด ความถี่ณจุดไหน ตัดณความถี่เท่าไหร่ ก็คือดูขีดตัวนี้นะครับ ตัวบ่งชี้ตัวชี้วัดตัวนี้นะครับเออสมมุติผมปรับมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบนี่ครับตัวชี้วัดมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นก็หมายความว่าจุดตัด จุดนี้นะครับ มันจะตัดอยู่ช่วงหนึ่งร้อยสี่สิบเฮิรตซ์ ทีนี้ความถี่ในย่าน low นะครับ ย่าน low ก็คือ ตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป มันก็จะถูกตัดออก ถูกกรองออก ออดูเส้น curve ที่มันลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็หมายความว่าความดังมันค่อยๆลดลง ในส่วนนี้มันก็ จะไม่ออกไปในย่านในช่อง low นะครับ ทีนี้ความถี่ high ขอโทษทีครับ ความถี่กลางหรือ mid ก็จะถูกตัดใน จุดหนึ่งร้อยสี่สิบเฮิรตซ์ตรงนี้นะครับ ทีนี้ความถี่ต่ำจากหนึ่งร้อยสี่สิบเฮิรตซ์ลงมา นี่นะครับ มันก็จะถูกกรองออกทำให้ความถี่ในย่าน low นี้มันไม่ออกไปเสียงกลาง นี่นะครับ แต่ถ้าเราปรับขึ้นปรับขึ้นไปสัก สามร้อยห้าสิบ อันนี้ก็หมายความว่าตัดความถี่ที่ สามร้อยห้าสิบเฮิรตซ์ ไอจุดตัดตรงนี้มันก็จะเลื่อนขึ้นไปที่ความถี่สามร้อยห้าสิบเฮิรตซ์ ก็คือจุดตัดนี้มันจะมาถูกตัดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ แล้วทีนี้ knob ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้ตัดในย่านความถี่สูง สังเกตอักษรด้านหลังมันจะเป็นตัว K ตัว K นี้ก็คือเป็นอักษรย่อของกิโลเฮิรตซ์หรือ K เฮิรตซ์นะครับ ก็อันนี้ตัดความถี่สูงคล้ายๆตัวนี้เลย ปรับหมุนซ้ายก็จะเลื่อนจุดตัดลงมานะครับ จุดตัดมันก็จะ ต่อกันเลื่อนไปต่อกันไปเลยนะครับ เนี่ยไอ้ knob สองตัวนี้ อันนี้ก็คือการทำงานของ cross อนาล็อก การตัดความถี่ของ cross อนาล็อกนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกันกับ cross ดิจิตอลแต่ จุดตัด มันมันจะต่อกัน อยู่ตลอดอยู่ตลอดเวลานะครับ มันมันจะไม่ออกจากกันได้ อันนี้คือ cross อนาล็อกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการดูความถี่เสียงนะครับ ให้เรา ดูจากกราฟิก Equalizer ได้นะครับ เนี่ยกราฟิก Equalizer มันจะ เขาจะบอกค่าความถี่ไว้ไว้ครบเลยนะครับ แต่กราฟิก Equalizer มันจะต้องเป็นกราฟิก Equalizer ที่มีย่านความถี่ เอ่อที่มันละเอียดที่มันเยอะนะครับ เราจะดูได้ง่ายนี่นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ตัวนี้ทำมาแค่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ ก็คืออย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับ ไอ้ knob ที่มันปรับความถี่เมื่อกี้นะครับ เห็นนะครับ อ่าสองตัวนี้ อันนี้ตัวแรก เราปรับ ใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้สมมติปรับไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบเฮิรตซ์มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ช่วงความถี่ low นะครับ ไล่ขึ้นมาจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเฮิรตซ์เนี่ย ปุ๊บพอพอเลยนั้นไปนะครับ ความถี่มันก็จะถูกลดความดังลงแบบนี้ครับ ลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พวกนี้ความดังถูก ตัดออกลดลง ความมันก็จะ ออกไปโดยเฉพาะเสียง low หรือเสียงเบส นี่นะครับ มันก็จะออกไปประมาณนี้ ส่วนความถี่ในย่านของเสียงกลางที่มันต่อกันนะครับ ที่มันเลื่อนลงมาในช่องกลาง ก็พอมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเฮิรตซ์มันก็จะถูกลดทอนความดังลง ส่วนความถี่พวกนี้มันก็จะออกไปปกตินะครับ ในย่าน low มันก็จะถูกลดความดังลงแบบนี้นะครับ นี่มันก็เส้น curve มันก็จะออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะ เหมือนกันกับรูปที่เขียนไว้ นี่นะครับ ในย่านความถี่ต่ำเนี่ยความดังมันจะค่อยๆลดลงแบบนี้ นี่นะครับมันจะค่อยๆลดลงแบบนี้ นี่นะครับ ความถี่ในย่าน high ตรงนี้ knob ตัวที่สองที่มันถูกตัดความถี่มันก็จะลงมาแบบนี้ ความดังลดลงแบบนี้ครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบรูปรูปตรงกลางเนี่ยนะครับ เส้น curve จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเหมือนกับตัวนี้ ถ้าเราลองปรับฟังเสียงเราก็จะรู้เลยนะครับว่าเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาพูดถึงเรื่องของกราฟิก Equalizer กันนะครับ ก็บางคนอาจจะงงนะครับ ระหว่าง อี คิว หรือ Equalizer นี่กับ Tone Control มัน ทำงานเหมือนกันไหมแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวค่อย มาเล่าสู่กันกันฟังในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาคอร์สอนาล็อกไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดรายละเอียดกันทีละเล็กละน้อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ